إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า วัตตะกูยะมันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์และสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัววันวันหนึ่งที่พวกเจ้าจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุมมะตะวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากัซบัต วะฮุมลายุซละมูนและทุกชีวิตจะได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วนในสิ่งที่พวกเขาเคยขวนขวายเอาไว้ในดุนยาโดยที่จะไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเขาได้รับกับความอาธรรมเป็นอันขาดถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเรียกร้อง ให้บ่าวของพระองค์นั้นแสวงหาปัจจัยยังชีพที่ดีด้วยกับหนทางที่ดีและอัลลอฮฺตะอาลายังได้เตือนบ่าวของพระองค์ให้ออกห่างจากการแสวงหาปัจจัยยังชีพที่ไม่ดีและจากหนทางที่ไม่ดีและในการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงอนุญาตและในการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงห้ามจากธุรกรรมจากการงานบางอย่างนั้นเพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจของมนุษย์และเพื่อที่มนุษย์จะได้รับกับสิ่งที่ดีงามและเพื่อที่มนุษย์จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและเพื่อที่พวกเขาจะสามารถร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันได้ในสังคมและยังเป็นการขจัดความชั่วร้ายให้พ้นไปจากสังคมและประโยชน์อีกมากมายที่จะตามมาจากบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงอนุญาตและได้ทรงห้ามมิให้มนุษย์กระทำและหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามบ่าวของพระองค์และการกระทำนี้นับว่าเป็นความผิดอันเลวร้ายและเป็นความผิดที่จะนำมาซึ่งความพินาศและนำมาซึ่งความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเรื่องของดอกเบี้ยท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ในอัลกุรอานและได้ห้ามเอาไว้ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและดอกเบี้ยยังเป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่เคยถูกห้ามมาแล้วในบทบัญญัติก่อนหน้าบทบัญญัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวไว้ว่ายะตีอะลันนาซิซะมานุนจะเกิดช่วงเวลาขึ้นกับมนุษย์ลายุบาลิลมรอุมาอะคซมินฮุอามินัลฮะลาลิอัมมินัลฮารอมในช่วงวันเวลาเหล่านั้น มนุษย์จะไม่สนใจเลยว่าสิ่งที่เขาแสวงหามานั้นมันจะมาจากหนทางที่ฮาลาลหรือมันจะมาจากสิ่งที่ฮารอมท่านพี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับและดอกเบี้ยนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามพวกเราจากสิ่งนี้นั่นก็เพราะว่าเรื่องของดอกเบี้ยเป็นความเลวร้ายและเป็นสิ่งที่จะนำมาถึงอันตรายและความเลวร้ายและบั้นปลายที่น่าเจ็บปวดที่คนที่ยุ่งเกี่ยวกับมันจะได้รับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนเอาไว้ในอัลกุรอานสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงเตือนได้เตือนเอาไว้ในหะดีษของท่านรอซูลถึงบั้นปลายอันเลวร้ายสำหรับคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยที่เขาจะได้รับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ประการแรกเลยทรัพย์สินที่พัวพันอยู่กับเรื่องของดอกเบี้ยจะเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีบารอกะห์ไม่มีความดีและไม่เกิดประโยชน์ยิ่งเขามีมากยิ่งเท่าใดไม่ว่าเขาจะมีเท่าใดมันจะหมดไปด้วยความรวดเร็วมีหนำซ้ำทรัพย์สินเหล่านั้นจะทำให้ผู้ที่ครอบครองมันและคนที่เป็นเจ้าของมันได้รับกับความเลวร้ายได้รับกับอันตรายอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายัมฮะกุลลอฮุรริบาวะยุรบิศศอดะกาตอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงทำให้ดอกเบี้ยหมดไปหมดความดีงามไม่มีบารอกัตไม่มีความจำเริญแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มพูนทรัพย์สินที่มาจากการบริจาคที่มาจากทรัพย์สินที่ฮาลาลที่ดีดังนั้นดอกเบี้ยไม่ว่ามันจะมีมากเพียงใดก็ตามมันไม่มีความดีไม่มีบารอกะห์มีหนำซ้ำจะทำให้ผู้ที่ครอบครองมันจะต้องเผชิญกับการลงโทษแม้ว่าเขาจะบริจาคมันไปในหนทางของอัลลอฮ์เขาจะไม่ได้รับผลบุญเป็นการตอบแทนแต่นั่นเป็นการเตรียมสำหรับบทลงโทษที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะเตรียมไว้สำหรับคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยประการถัดมาคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยคนคนนั้นได้ประกาศสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้ว อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดบอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะซะรุมาบะกียะมินัรริบาอินกุนตุมมุอ์มินีนอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่อพระองค์และจงละทิ้งดอกเบี้ยในส่วนที่เหลือเถิดหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาฟะอินลัมตะฟะอาลูหากพวกเจ้ายังไม่ทำแต่ว่าหากพวกเจ้าไม่ยอมที่จะละทิ้งไม่ยอมที่จะเลิกที่จะยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยฟะซะนูบิฮารบิมมินัลลอฮิวะรอซูลิพวกเจ้าได้ประกาศสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลแล้ววะอินตุบตุมฟะละกุมรุอูซุอัมวาลิกุมแต่หากพวกเจ้ากลับเนื้อกลับตัวสำนึกผิดพวกเจ้าจะได้รับเพียงก็แค่เงินต้นของทรัพย์สินเท่านั้นลาตัซลิมูนวะลาตุซละมูนและเมื่อนั้นพวกเจ้าจะมิใช่เป็นผู้ที่ละเมิดมิใช่เป็นผู้ที่อาธรรมและพวกเจ้าจะไม่ถูกละเมิดไม่ถูกอาธรรมเป็นอันขาดและประการถัดมาอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสัญญาไว้ สำหรับคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยด้วยกับการลงโทษอันเลวร้ายในไฟนรกอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่า วะมันอาดะฟะอุลาอิกะอัศฮาบุนนารฮุมฟีฮาคอลิดูนและผู้ใดที่หันกลับไปยุ่งกับเรื่องของดอกเบี้ยชนเหล่านั้นพวกเขาคือชาวนรกและพวกเขาจะต้องอยู่ในนรกตลอดกาลนั่นหมายถึงคนที่พูดว่าดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ฮาลาลคนคนนั้นจะต้องถูกลงโทษในนรกตลอดกาลแต่คนที่เชื่อว่าดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่ไม่ยอมที่จะละเว้นและเลิกจากการยุ่งเกี่ยวกับมันเขาได้รับคำเตือนด้วยกับบทลงโทษอันเลวร้ายนั่นคือการถูกลงโทษในไฟนรกและในตอนท้ายของอายะห์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่าวัลลอฮุลายุฮิบบุกุลละกัฟฟารินอาซีมอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงสามคุณลักษณะไว้ในตอนท้ายอายะห์บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงไม่รักไม่ชอบบรรดาผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยสอง ทุกทุกคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยพวกเขาคือผู้ที่ปฏิเสธหากว่าเขาพูดว่าดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ฮาลาลนั่นคือคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์และคำพูดนั้นทำให้เขาตกศาสนาแต่ถ้าหากว่าเขาบอกว่าดอกเบี้ยมิใช่สิ่งที่ฮาลาลมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่เขาเองต่างหากที่ไม่สามารถที่จะหยุดจากการยุ่งเกี่ยวกับมันได้คนคนนั้นคือคนที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและลักษณะประการที่สามอาซีมนั่นหมายความว่าคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยนั่นคือความผิดที่เลวร้ายนั่นคือบาปอันมหันต์ที่จะนำมาซึ่งการลงโทษอันเจ็บแสบณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการถัดมาคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเขากำลังเผชิญกับคำถูกคำสาปแช่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังหะดีษของท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่าว่าละอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอากิลริบาวะมุกิละวะกาติบะวะชาฮิดัยวะกาละฮุมซาวาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สาปแช่งคนที่กินดอกเบี้ยคนที่เสียดอกเบี้ยคนที่บันทึกการทำสัญญาดอกเบี้ยและคนที่เป็นพยานสองคนรู้เห็นในเรื่องของดอกเบี้ยและท่านรอซูลก็บอกว่าพวกเขาทั้งหมดต่างได้รับคำสาปแช่งมีความผิดเหมือนเหมือนกันประการถัดมาคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยการยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเป็นความผิดที่จะนำมาซึ่งความพินาศและความวิบัติที่ท่านรอซูลได้เตือนพวกเราบอกว่าอิจตานิบุสซะบอันมูบิกาตพวกท่านทั้งหลายจงระวังเจ็ดประการที่จะนำพาพวกท่านไปสู่ความพินาศและหนึ่งในเจ็ดประการที่ท่านรอซูลได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทนั้นก็คืออากิลริบานั่นก็คือคนที่กินดอกเบี้ยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยประการถัดมาความผิดสถานเบาที่สุดสำหรับคนที่เข้าไปยุ่งในเรื่องของดอกเบี้ยท่านรอซูลได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัรริบาซะลาซะตุนวะซะบอูนะ บาบันท่านรอซูลบอกว่าความผิดที่มาจากการยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยนั้นมีอยู่เจ็ดสิบสามอย่างด้วยกันไอซารุฮามิตลุอัยยันกิฮัรรจุลอุมมะฮูความผิดสถานเบาที่สุดเหมือนกับการที่ผู้ชายคนหนึ่งผิดประเวณีกับมารดาของเขาดังนั้นการกระทำนี้เป็นความผิดที่น่าเกลียดที่สุดและเลวร้ายที่สุดแต่นั่นเป็นความผิดสถานเบาที่สุดสำหรับคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยและท่านรอซูลยังได้กล่าวถึงขั้นบอกว่า ดิรฮะมุ ริบันยะกูลุฮุรรจุลวะฮุวะยะลัมท่านรอซูลบอกว่าเงินเพียงหนึ่งดิรฮัมที่ผู้ชายคนหนึ่งกินเข้าไปในร่างกายของเขาซึ่งมันมาจากทรัพย์สินที่มาจากดอกเบี้ยโดยที่เขารู้ว่านั่นคือเงินดอกเบี้ยท่านรอซูลบอกอาชัดดุมินซิตตะตินวะซะลาซีนะซันยะท่านรอซูลบอกความผิดของการที่เขากินเงินดอกเบี้ยเข้าไปเพียงแค่หนึ่งดิรฮัมนั้นความผิดของมันรุนแรงและเลวร้ายยิ่งกว่าการที่เขาทำซินามากกว่าสามสิบหกครั้งด้วยกันท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับและความผิดที่เลวร้ายประการถัดมานั่นก็คือคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยวันที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะประจานคนคนนั้นโดยให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาประหนึ่งเหมือนกับคนบ้าประหนึ่งเหมือนกับคนที่ถูกชัยฏอนสิงสู่อยู่ในร่างของเขาซึ่งเขาจะไม่สามารถเดินให้ตรงเหมือนคนธรรมดาเหมือนคนปกติทั่วไปได้เพราะอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอัลลซีนยะกูลูนัรริบาลายะกูมูนอิลลากะมายะกูมุลลซียะตะคับบะตุฮุชชัยฏอนุมินัลมัสท่านรอซูลบอกบรรดาผู้ที่กินดอกเบี้ยยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเขาจะไม่สามารถยืนให้ตรงได้ในวันกิยามะห์เมื่อเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมานอกจากเขาเขาจะมีสภาพเหมือนกับคนที่ถูกชัยฏอนสิงสู่อยู่ในร่างของเขาดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือความเลวร้ายนี่คืออันตรายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเราที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามพวกเราเพราะความผิดเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายและบั้นปลายอันเจ็บปวดที่พวกเราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงไปจากมันได้อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะผู้ใดก็ตามที่เขายำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงชี้ทางให้แก่พวกเขาไปสู่ความดีงามทั้งในเรื่องศาสนาและในเรื่องดุนยาของเขาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนะฮูอาตานิลไลละอาติยานท่านรอซูลบอกว่ามีอยู่คืนหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาส่งมาลาอิกะห์สองท่าน มาหาฉันในขณะที่ฉันนอนหลับอยู่วะอินนะฮุมับตะอาซานีเมื่อนั้นมาลาอิกะห์สองท่านได้ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นนั่นหมายความว่าในความฝันของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอินนะฮุมากาลาลีอินตอลิกและมาลาอิกะห์สองท่านก็กล่าวกับฉันบอกว่ามุฮัมมัดจงออกมา วะอินนินตะลักตุมะอะฮุมาและฉันก็เดินออกมาพร้อมกับมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านและในค่ำคืนนั้นอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะห์สองท่านพาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปดูการลงโทษของคนหลายๆกลุ่มที่พวกเขาถูกลงโทษในขณะที่พวกเขารอคอยวันในการฟื้นคืนชีพนั่นหมายความว่าความผิดที่คนเหล่านั้นถูกลงโทษที่ท่านรอซูลได้เห็นเป็นความผิดที่พวกเขากำลังถูกลงโทษในโลกอาลัมบารซักโลกหลังความตายและหนึ่งในกลุ่มของคนที่ท่านรอซูลได้พบเห็นในคืนนั้นท่านรอซูลกล่าวบอกว่าฟังตะลักนาฟะอะตัยนาอะลานะฮรินอะฮมะรมิสลิดดัมท่านรอซูลบอกว่าแล้วพวกเราสามคนก็เดินผ่านมาถึงแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งสีของมันนั้นสีแดงเหมือนกับเลือดวะอิดาฟินนะฮริรอจุลุนซาบิฮุนยัสบะท่านรอซูลบอกว่าในแม่น้ำสายนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางน้ำสีแดงในแม่น้ำนั้นวะอิดาอะลาชัตตินนะฮริรอจุลุนกัดญะมะอะอินดะฮุฮิจาเราะตันกะซีเราะห์ในขณะที่บนฝั่งของแม่น้ำสายนั้นมีผู้ชายอีกคนหนึ่งกำลังเดินเก็บก้อนหินรวมเอาไว้เป็นกองเป็นกองมีจำนวนมากวะอิดาซาลิกัสซาบิฮุยัสบะฮุมายัสบะในขณะที่ผู้ชายกำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำสีเลือดว่ายเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและทันใดเขาก็พยายามจะหนีจากแม่น้ำสายนั้นพอเขาขึ้นมาบนบกแล้วท่านรอซูลบอกซุมมายะตีซาลิกัลลซีกัดญะมะอะอินดะฮุลฮิจาเราะห์ปรากฏว่าผู้ชายคนที่ยืนรออยู่บนฝั่งที่กำลังรวบรวมเก็บก้อนหินฟะยัก ฟยัฟฆรุละฮูฟาฮุฟยุลกิมุฮูฮะจรันฟยันตลิกุยัสบะก็จับผู้ชายคนนั้นและเอาก้อนหินที่เขากำลังรวบรวมเอาไว้ยัดเข้าไปในปากยัดเข้าไปในปากของชายคนนั้นและผู้ชายคนนั้นก็ต้องกลับลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำสีเลือดต่อตุมมะยัรญิอุอิลัยฮิกุลมารจะอิลัยฮิฟะฆฟะรฟะฆรฟะฆรละฮูฟาฮูฟะอัลกะมะฮูฮะจรอและทุกครั้งที่เขาพยายามจะหนีออกจากแม่น้ำนั้นพอขึ้นมาบนฝั่งก็จะถูกผู้ชายคนที่เก็บรวบรวมก้อนหินจับก้อนหินยัดเข้าไปในปากที่ชายคนนั้นกุลตุละฮุมามาฮาดานท่านรอซูลกล่าวกับมาลาอิกะฮ์สองท่านบอกว่านี่คนเหล่านี้พวกเขาทำอะไรมามาลาอิกะฮ์สองท่านกล่าวกับท่านรอซูลบอกว่าอินตอลิกอินตอลิกมุฮัมมัดจงเดินต่อไปจงเดินต่อไปและในตอนท้าย มาลาอิกะฮ์ได้เฉลยแก่ท่านรอซูลบอกว่าอัมมัลลซีอัมมัรรจุลุลลซีอาตัยตะอะลัยฮิยัสบะฮุฟินนะฮริวะยุลกามุลฮิญาระฟะอินนะฮูอากิลุรริบาส่วนผู้ชายที่ท่านเห็นว่าเขาว่ายอยู่ในแม่น้ำสีเลือดและถูกเอาก้อนหินยัดเข้าไปในปากของเขานั่นคือคนที่กินดอกเบี้ยนั่นคือคนที่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยท่านพี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเราจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของทรัพย์สินของเราในการค้าในการขายของเราในธุรกรรมต่างๆที่เราใช้ในชีวิตบนดุนยาจะต้องให้ถูกต้องตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความโปรดปรานของพระองค์ให้พวกเรามีทรัพย์สินที่ฮาลาลมาจากหนทางที่ฮาลาลและปลอดภัยจากทรัพย์สินที่ฮารอมที่มาจากการแสวงหาจากหนทางที่ฮารอมและขออัลลอฮฺตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากภัยบาลาและการลงโทษและบั้นปลายอันเลวร้ายจากการที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของดอกเบี้ยด้วยเถิดอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.